แตงอ่อน
เพคะเจ้าพี่
แล้วใครไปใครมาเนี่ยหากส่งเสียง เจ้าอย่าเปิดประตูเป็นอันขาดเลยนะเจ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ปิดประตูให้แน่นด้วย
ทำไมล่ะเพคะ
แล้วตอนที่พี่ไม่อยู่เนี่ย ไม่ต้องหุงข้าวหาปลาด้วย
น้องเห็นเจ้าพี่ลำบากอะไรที่น้องช่วยแบ่งเบาภาระได้
น้องอยู่แต่ในวัง น้องจะทำอะไรเป็น
น้องอยากช่วย
แต่ว่า แตงอ่อน เจ้าหุงข้าวเนี่ย ระวังอย่าเทน้ำร้อนลงบนดินนะ
เพคะ
แตงอ่อนเจ้าหุงข้าวเนี่ย ระวังอย่าเทน้ำร้อนลงบนดินนะ
มีอะไรกันเหรอ ก็ใต้ดินที่พวกเจ้าปลูกกระท่อมอาศัยอยู่นี้มันมีจระเข้ตัวใหญ่อาศัยอยู่ พวกเจ้าอย่าเทน้ำร้อนลงไปเชียวนะ มิฉะนั้นชีวิตของพวกเจ้าจะหาไม่
ใช่
จระเข้ตัวเนี้ย มันมีฤทธิ์ด้วยนะ
แตงอ่อน แตงอ่อน พี่บอกแล้วไงให้เจ้าระวังเจ้าไม่ต้องทำแล้ว
น้องเห็นตั้งแต่เจ้าพี่พบชาวป่าสองคนนั่น เจ้าพี่แลดูไม่สบายพระทัย เราเหลือกันอยู่สองชีวิต มีอะไรอะไรน้องก็อยากจะช่วยเจ้าพี่นะเพคะอยากตอบแทนเจ้าพี่ที่ทรงรักน้อง ไม่ทอดทิ้งน้องแม้กระทั่งน้องเป็นซากศพ
พี่สัญญานะ พี่จะดูแลน้อง แล้วก็ปกป้องน้องตลอดไป
เจ้าหญิงแตงอ่อน มิ่งสมรโสภาลาวัน งามพักดังเพ็ญจันทร์ สิริผ่องพัน ทั่วสรรพา